สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yahh Very วี ไอ พี คลิปนี้แอดเอาข่าวของเราอัปเดตเกี่ยวกับการแสดงบนเวทีคอนเสิร์ตการกุศลของน้องลิซ่ามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเช่นเคย ก็ใกล้จะวันงานแล้วอะเนาะมันก็ต้องมีอะไรหลุดออกมาให้พวกเราได้เห็นกันบ้าง รายละเอียดจะเป็นอย่างไร อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลย มาค่ะทุกคน งานใหญ่ของลูกสาวสุดที่รักของพวกเราจังทีมีหรือที่จะธรรมดา กับงานกาล่าการกุศลที่ลิซ่าจะไปร้องในฐานะศิลปินเดี่ยว ที่จัดในสถานที่ใหม่ จุคนดูได้จุใจมากกว่าปีที่แล้วถึง สาม เท่า พวกเขาก็ได้เริ่มจัดเวที แสงสีเสียงกันแบบอลังการกันแล้วค่ะ เวทียิ่งใหญ่เกรียงไกรสมศักดิ์ศรีมากเวอร์ แถมตอนที่ทุกคนกำลังจัดเตรียมงานเวทีอยู่นั้น เพลง เอส จี ของ ดี เจ Snake โอซุนะ Megan Thee Stallion และลิซ่าก็ดังขึ้นค่ะ เปิดคลอมันไประหว่างเตรียมงานแซ่บๆแบบตัวแม่ แต่เอ๊ะ มันยังไงสิเพราะเมื่อวานนี้ ดี เจ Snake ไปกดไลค์ให้กับบ้านเบส BLACKPINK France ที่ได้ทวิตแซว ดี เจ งูว่า ดี เจ Snake อยู่ในปารีสด้วย คงเป็นโอกาสที่พลาดไปจริงๆ ถ้าเขาไม่แจมบนเวทีในงาน Yellow Pieces Gala อ้าวพอมากดไลค์ทวิตแบบนี้ทำเอาแฟนๆ กระตุกกันเลยทีเดียว คาดหวังแล้วหนึ่งว่างานนี้จะมี เอส จี อยู่บนเวทีด้วยหรือเปล่านะ แถม ดี เจ Snake ก็เป็นคนฝรั่งเศสด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้ามี collab กันบนเวทีจริงๆ มันจะกรี๊ดมากแม่ และจากเมื่อวันนี้ที่ทีมแดนเซอร์เกาหลีบินไปพร้อมที่ปารีสแล้วนั้น ตอนนี้มีหลักฐานเพิ่มเติมมาค่ะว่างานนี้อาจจะไม่ได้มีแค่แดนเซอร์ทีมเก่าเท่านั้นหรือเปล่า เพราะว่าแดนเซอร์จาก Pinkchella คุณคริสตาอัลเบิร์ตได้มาลง Instagram โพสต์ว่า MONEY X Lisa very ready to be back on stage now เธอได้ลงวิดีโอเต้นที่แสดงร่วมกับน้องลิซ่าในเพลง MONEY แล้วบอกว่าตอนนี้พร้อมมากจะกลับขึ้น stage อีกครั้ง ส่วนคุณแมดดี้บาร์เนตก็มาเม้นตอบว่า you better come through Chrissy คุณควรจะมาที่นี่นะคริสซี่ แล้วคาเอลตูตินก็มาเมนว่า there is she เธออยู่นั่นไง กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแบบนี้หมายความว่าไง หมายความว่าส่วนหนึ่งของทีมแดนเซอร์จะมีนักเต้นของพิงค์เชล่ามาร่วมเวทีกับน้องลิซ่าหรือเปล่าคะ ถ้าใช้แดนเซอร์สองทีมจริง ก็คือความอภิมหาอลังการเวอร์ของจริง แดนเซอร์คือเต็มเวที เอาให้จุกจุกสมคำร่ำลือ เอ ความปังทั้งโลกกำลังจะมาแล้วค่ะ เตรียมรอรับแรงกระแทกกันได้เลยเนี่ยเวลาน้องลิซ่าเงียบๆ มันจะต้องมีเซอร์ไพรส์มาเพียบแบบนี้เสมอ ด้วยความตั้งใจโฟกัสกับงานที่ลิซ่าจะมาแบบไม่ธรรมดา ต้องจัดหนักจัดเต็มทุกทีโอ้ยคนแก่ stand up รอแล้วค่ะ และแม้ว่างานกาล่าที่จะถึงนี้เวลาจะตรงกับตีสองข้ามคืนมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด บ้านเรา ซึ่งไม่มีการออกอากาศผ่านทีวีหรือไลฟ์สดในวันที่มีงานเลยนะคะ แต่จะมีฉาย rerun ทั้งทาง France ทู ที วี ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองทุ่มสี่สิบ ตามเวลาของฝรั่งเศส ซึ่งจะเผยแพร่ในช่อง YouTube ของช่องด้วยค่ะ ยังไงไปคลิก Notify Me หรือคลิกให้แจ้งเตือนเมื่อวิดีโอปล่อยออกมาได้เลย นอกจากนี้ก็มี rerun ทาง ที วี ไฟว์ มองในวันที่ สาม กุมภาเวลา สามทุ่มห้าสิบ ตามเวลาของฝรั่งเศสค่ะ แต่ที่แน่ๆ คืนนี้พวกเรามารอดูกันค่ะว่าจะมีภาพจากงานกาล่าดินเนอร์เหมือนอย่างปีที่แล้วที่มีการจัดงานเลี้ยงก่อนงานคอนเสิร์ตหนึ่งวัน น้องลิจิตใจดีมาปล่อยรูปให้พวกเราได้หวีดก่อนไหมครับ หากมีอะไรเพิ่มเติมอาจจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบร่วมกันนะคะ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้เมนมาจ้าเลยคิดว่าพ่อ ดี เจ Snake จะมาจอยกับน้องลิซ่าด้วยไหม แล้วพิงเชล่าแดนเซอร์ละยังไง เมนมาคุยกันเยอะๆเลยนะคะภาษาสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการรับชมช่องของพวกเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า รักรักรักไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man. I